สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ดึง AI ซื้อขายข้าวเปลือกนะคะ นายกโรงสีติดอาวุธหนัก เล็งดึง AI ซื้อขายข้าวเปลือกที่เกี่ยวสดจากเกษตรกร พ่อค้าหวังสร้างความเป็นธรรมในการซื้อขาย ด้านบริษัทเผยขอเวลาทำการบ้านต่ออีกนิด ให้ระบบเสถียรมากกว่านี้นะคะ เพิ่นพาดหัวข่าวเรามาดูเนื้อหารายละเอียดกันต่อกันเลยนะคะ นายเกรียงศักดิ์ ตาปนานนท์ นายกสมาคมโรงสีข้าวไทย รายงานจากการประชุมใหญ่ประจำปีของสมาคมโรงสีข้าวไทยปี 62 ได้รู้จักนายภูวินทร์ คงสวัสดิ์ ผู้แทนบริษัท EC Rice เทคโนโลยีจำกัด เพื่อพบปะพูดคุย ตอบโจทย์ที่นายกสมาคมได้ให้ไว้นะคะ การหาเครื่องมือตรวจสอบข้าวเปลือกหอมมะลิ และข้าวเปลือกหอมปทุมที่ 1 ที่สามารถแยกชนิด สายพันธุ์ข้าวชนิดอื่นเพื่อใช้งานภาคสนามในการรับซื้อข้าวเปลือกเกี่ยวสด จากเกษตรกรและผู้ค้าข้าวเปลือก ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีเครื่องมือดังกล่าว ส่วนที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นการใช้ความชำนาญและทักษะของผู้ประกอบการเอง คือดูด้วยตาเปล่านะคะ แต่ถ้าจะดูเรื่องข้าวเปลือกที่มีพันธุ์ข้าวชนิดอื่นปนหรือไม่ก็ต้องผ่านขั้นตอนทำให้ข้าวแห้งก่อน จึงนำมาต้ม กดกระจกหรือย้อมสีเพื่อตรวจ DNA นะคะ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายจะต้องใช้เวลามากในการตรวจสอบแต่ละขั้นตอน ซึ่งไม่ตอบโจทย์ ไม่สอดคล้องกับการทำงานในภาคสนาม ปัจจุบันการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวที่ออกมามีความใกล้เคียงกันมาก ดูด้วยสายตาแทบไม่ออกนะคะ จากการพูดคุยนี้ผู้แทนบริษัทดังกล่าว บอกว่าเข้าใจโจทย์แล้ว และจะสามารถที่จะหาวิธีและเครื่องมือในการตรวจสอบให้ได้นั้นนะคะ นายเกรียงศักดิ์ก็กล่าวอีกว่าสุดท้ายนะคะ ล่าสุดนะคะ ทางบริษัทดังกล่าวได้มีหนังสือแจ้งการสร้างเทคโนโลยี สามารถตอบโจทย์ได้แล้ว เป็นงานวิจัยต้นแบบในการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งจะเป็นต้นแบบในการตรวจสอบสายพันธุ์โดยประยุกต์ใช้กล้องไฮเปอร์สเปกตรัมและสายพันธุ์ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ นอกจากข้าวหอมมะลิข้าวหอมปทุมแล้วยังมีข้าวชัยนาท1ข้าวพิษณุโลก1ซึ่งมีประสิทธิภาพความแม่นยำในการตรวจสอบอยู่ที่ 91.1% นะคะ และขอไปปรับปรุงต่อยอดงานวิจัยดังกล่าวให้มีความแม่นยำและเสถียรอีกทั้งสามารถนำมาใช้งานได้จริงในภาคอุตสาหกรรมข้าวไทยและจะแจ้งความคืบหน้าให้ได้รับทราบต่อไปนะคะ หากมีการคิดค้นสำเร็จ ผมคิดว่าทุกวันนี้โรงสีข้าวซื้อข้าวด้วยตา ใช้ตาแยกแยะชนิดข้าวเปลือกแต่ละพันธุ์แต่ละชนิดทำให้การตรวจสอบของโรงสีมีความล่าช้า และหากมีเครื่องมือลักษณะที่สามารถทำให้เราตรวจสอบข้าวได้เร็วขึ้น และจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรและวงการค้าข้าว ต่างจากกระบวนการข้าวแห้ง ทุกวันนี้เราซื้อข้าวสด ที่มีความชื้นสูงเกษตรกรก็นิยมเกี่ยวข้าวสด กระบวนการตรวจสอบต้องใช้เวลา และไม่สอดคล้องกับการซื้อขายในพื้นที่ เราต้องการเครื่องมือที่ใช้ในภาคสนามให้ได้มากกว่านะคะ การวิเคราะห์ในห้องแลบเพื่อเป็นการป้องกันการผิดพลาด การรับซื้อข้าวชนิดต่างๆ ซึ่งการรับซื้อ หากคนรับซื้อไม่มั่นใจจะเสียผลประโยชน์และกลาย เสียผลประโยชน์กลายเป็นเกษตรกรทำให้ผู้ซื้อลังเล ดังนั้นเพื่อการรับซื้อมีความคล่องตัว และตอบสนองเกษตรกรด้วยความรวดเร็ว จึงอยากให้เห็นเครื่องมือเกิดขึ้นในประเทศไทย เป็นจริงในวงการค้าข้าว ที่จะสร้างความเป็นธรรมในการซื้อข้าวเกี่ยวสดให้เป็นธรรมได้ในอนาคตนะคะ อันนี้ก็คือความคืบหน้าเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนก็รออีกนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะได้ AI ตรวจสอบพันธุ์ข้าวอย่างแน่ชัดแม่นยำรวดเร็วนะคะ นายกโรงสีติดอาวุธหนัก เล็งดึง AI ซื้อขายข้าวเปลือกเกี่ยวสดจากเกษตรกร พ่อค้าหวังสร้างความเป็นธรรมนะคะ ในการซื้อขาย สำหรับข่าวนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่เนาะจ้าเนาะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไป แม่ไก่ก็จะรีบนำมาแจ้งข่าวสารพี่น้องเกษตรกรเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ